การสร้างน้ำนมและการผลิตน้ำนมของคุณแม่ขึ้นกับอะไรบ้างน้ำนมของคุณแม่เองค่ะจะมีสามระยะด้วยกันตอนที่เราคลอดลูกมามันก็จะเป็นระยะที่เรียกว่าหัวน้ำนมคอลอสตรุมนะคะก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะที่เรียกว่าระยะเปลี่ยนผ่านสีก็จะมีความที่แบบใสเพิ่มมากขึ้นพอคุณแม่นะคะเข้าสู่
หลังจาก สิบสี่ วันเป็นต้นไป
หากคุณแม่ยังคงมีการเอาน้ำนมออกจากเต้าปริมาณน้ำนมของคุณแม่จะเพิ่มมากขึ้นและจะกลายเป็นน้ำนมที่เรียกว่าน้ำนมสมบูรณ์นั่นเองการน้ำนมและการผลิตน้ำนมของคุณแม่ขึ้นกับอะไรบ้างหนึ่งเลยคุณแม่เอาลูกมาดูดน้ำนมแม่เร็วหลังคลอดไม่ว่าจะเป็นคลอดเองหรือผ่าคลอดถ้าคลอดเองก็จะฟื้นตัวเร็วไม่ได้ถูกแยกแม่แยกลูกถ้าสุขภาพแข็งแรงดีเจ้าหน้าที่ก็จะเอาน้องนะคะมาอยู่กับคุณแม่เลยคุณแม่เอาลูกมาดูดเต้านมแม่เร็วหลังคลอดยิ่งเร็วมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งกระตุ้นว่าฮอร์โมนหลังคลอดมันสูงอยู่แล้วฮอร์โมนนมแม่มันสูงอยู่แล้วแล้วเราค่ะมีการเอาลูกมาดูดเต้าก็จะยิ่งกระตุ้นทำให้นมแม่ของคุณแม่ค่ะมาเร็วหลังคลอดหรือถ้าสมมุติว่าคุณแม่ค่ะผ่าคลอดแล้วมันทุลักทุเลมากลูกก็ถูกแยกไปคุณแม่สามารถที่จะบีบนมด้วยมือได้หรือเอาเครื่องปั๊มนมมาปั๊มนมเร็วหลังคลอดได้สิ่งนี้ก็จะทำให้คุณแม่ค่ะมีนมแม่ที่มาเร็วหลังคลอดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคืออยากมีนมแม่มาเร็วหลังคลอดคอนเซปต์ง่ายๆคือต้องเอาน้ำนมออกจากเต้าด้วยวิธีการใดก็ได้เพื่อให้ฮอร์โมนนมแม่ค่ะที่มันสูงอยู่ค่ะมันจะยิ่งกระตุ้นให้มีการสร้างผลิตและไหลของน้ำนมแม่นมแม่ก็จะยิ่งมาเร็วหลังคลอดถ้าคลอดเองสามารถเอาลูกมาดูดเต้าได้เลยสามสิบนาทีหลังคลอดถ้าผ่าคลอดก็ช้าสุดก็อย่าเกินสี่ชั่วโมงหลังคลอดยิ่งเอาลูกดูดนมเร็วเท่าไหร่บีบน้ำนมออกด้วยมือเร็วเท่าไหร่หรือใช้เครื่องปั๊มนมเร็วเท่าไหร่นะคะนมแม่จะยิ่งมาเร็วหลังคลอดลูกดูดนมแม่บ่อยๆได้เลยทุกสองทุกสามชั่วโมงได้เลยเพราะอะไรจะต้องบอกเลยว่าเวลาที่คุณแม่นะคะเอาลูกดูดนมในแต่ละครั้งหัวนมแล้วก็ลานนมจุดนะคะที่รับประสาทสัมผัสรับคำสั่งแล้วก็สั่งการมาที่สมองเมื่อไหร่ที่มีการที่ดูดหัวนมลานนมสมองค่ะจะมีการรับคำสั่งว่าอ้าวแล้วก็ผลิตน้ำนมและเกิดกระบวนการไหลของน้ำนมออกมาเมื่อไหร่นะคะที่เราค่ะเอาลูกดูดนมบีบนมด้วยมือหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมจะมีการหลั่งฮอร์โมนของการสร้างนมแม่สูงมากเลยโดยเฉพาะสามสิบนาทีแรกหลังจากที่ลูกดูดจากนั้นฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ค่ะมันจะสูงอยู่สามชั่วโมง และหลังจากนั้นสามชั่วโมงเสร็จปุ๊บก็จะกลับลงมาอยู่ในระดับปกติถ้าคุณแม่คนไหนอยากจะมีปริมาณน้ำนมที่สร้างมาเพิ่มขึ้นและเพียงพอคุณแม่จะต้องมีการเอาลูกดูดบีบนมด้วยมือหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมให้บ่อยทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะเอาลูกดูดเต้านมของเราอาศัยให้ลูกดูดบ่อยๆได้เลยโดยไม่ต้องมาสนใจว่าจะต้องเป็นทุกสองทุกสามชั่วโมงเอาตามความร้องขอของลูกได้เลยยิ่งลูกดูดกระตุ้นบ่อยนมแม่ก็จะยิ่งสร้างเพิ่มมามากนั่นเองเพราะฉะนั้นคือเอาน้ำนมออกนะคะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมถึงต้องทุกสามชั่วโมงเพราะฮอร์โมนนมแม่มันจะสูงอยู่สามชั่วโมงจากนั้นมันจะตกหัวนะคะกลับมาสู่ระดับปกติถ้าเราเอาน้ำนมออกให้บ่อยทุกสามชั่วโมงไว้เราจะมีกระบวนการของการสร้างนมแม่ที่เพียงพอและเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนอันที่สามนอกจากการที่เอาน้ำนมออกเร็วและเอาน้ำนมออกบ่อยๆแล้วนั้นจะต้องให้ลูกดูดนมแม่ได้อย่างถูกวิธีด้วยนี่น้ำนมของเราอันนี้คือหัวนมนี่ใช่ไหมอันนี้คือหัวนมอันนี้คือ ท่อน้ำนมของเราก็จะมีตั้งแต่ท่อนมเล็กแล้วก็ท่อนมใหญ่นะคะเราจะต้องให้ลูกค่ะดูดนะคะให้จนถึงลานนมลานนมคือตรงที่เป็นขอบดำๆตรงนี้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกดูดแต่หัวนมหัวนมเนี่ยค่ะดูดยังไงก็ไม่มีน้ำนมไหลออกมาแต่เราค่ะจะต้องให้ปากลูกนะงับทั้งหัวนมแล้วก็ลานนมเพื่อให้ปากลูกลิ้นลูกดูดรีดเอาน้ำนมออกจากท่อน้ำนมแล้วไหลพุ่งเข้าปากลูกเพราะฉะนั้นลูกของคุณแม่จะต้องดูดนมแม่ได้อย่างถูกวิธีถึงจะสามารถที่จะมีน้ำนมนะคะเนาะไหลออกเข้าปากลูกนั่นเองและเวลาที่เราอะค่ะเอาลูกดูดโดยทั่วไปคุณแม่ก็จะถามว่าแม่เราจะเอาลูกดูดอะค่ะคือข้างละประมาณกี่นาทีก็ถ้าสมมติว่าเพิ่งเกิดก็เอาเท่าที่แบบเขาต้องการเลยบางคนก็แบบอ่ะสิบนาทีสิบห้านาทีแต่โดยทั่วไปแล้วก็อยากจะให้คุณแม่นะคะเอาลูกดูดนะคะเต้าละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีรวมสองเต้านะคะให้มันได้อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้มีการกระตุ้นฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ที่มากพอแล้วก็ลูกค่ะได้รับปริมาณน้ำนมแม่ที่เพียงพอต่อความต้องการของเขาในแต่ละมื้อและสี่เวลาที่เอาลูกดูดนมก็จะต้องพยายามให้ลูกค่ะดูดจนเต้านิ่มยวบให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือเกลี้ยงเต้าก่อนกินเต้าคานกินก็คือเต้านิ่มเอามือจับคลำดูคือนิ่มยวบไปหมดเลยทั้งเต้าถ้าสมมุติว่าเราค่ะเอาลูกดูดนมแม่เกลี้ยงเต้ามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้การสร้างน้ำนมแม่ของคุณแม่ค่ะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นแต่กลับกันน้ำนมเองค่ะก็จะมีกลไกป้องกันถ้าเมื่อไหร่ที่เราอะค่ะไม่ได้เอาน้ำนมออกบ่อยค้างน้ำนมไว้ในเต้าหรือลูกดูดน้ำนมแต่ดูดออกไปได้ไม่เกลี้ยงนะคะในเต้านมเองค่ะก็จะมีการหลั่งโปรตีนตัวหนึ่งนะขึ้นมาเพื่อมา inhibit นะคะหรือว่ามายับยั้งทำให้นมแม่ของคุณแม่ค่ะไม่ได้สร้างต่อเพราะฉะนั้นคือยิ่งค้างน้ำนมไว้ในเต้านานนะคะหรือระบายน้ำนมออกไม่ได้เกลี้ยงเต้าก็จะยิ่งทำให้เราค่ะสร้างนมแม่ลดน้อยลงได้เพราะฉะนั้นเอาลูกดูดให้ถูกวิธีและเอาน้ำนมออกให้เกลี้ยงเต้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่คนอย่างเราจะสามารถทำได้และสุดท้ายนะคะข้อที่ห้านั่นก็คือทำตั้งแต่ข้อแรกยันข้อสุดท้ายอย่างสม่ำเสมอตลอดต่อเนื่องนั่นก็คือเอาลูกดูดนมแม่เร็วทันทีหลังคลอดเอาลูกดูดนมแม่บ่อยๆแบบสับเลยสองทุกสามชั่วโมงลูกดูดนมแม่ให้ถูกวิธีดูดนมแม่ให้เกลี้ยงเต้าทั้งกลางวันกลางคืนให้ลูกดูดนมของเราใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยค่ะก็คือถ้ารวมทั้งวันอย่างน้อย แปดถึงสิบ ครั้งขึ้นไปคุณแม่จะมีปริมาณน้ำนมที่สร้างมาเร็วมาพอและเกินความต้องการของลูกอย่างแน่นอนค่ะ